สวัสดีค่ะ วันนี้บีก็จะมาพูดเรื่องของจักระค่ะ จักระนะเป็นศูนย์รวมพลังงานในร่างกายตามความเชื่อของศาสนาฮินดูและพุทธ ซึ่งมีเจ็ดจักระหลักๆนะคะที่อยู่ตามแนวไขสันหลังของเราค่ะ แต่ละจักระ จะควบคุมนะการทำงานของอวัยวะและ เชื่อมโยงกับอารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกันไปค่ะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะในแต่ละจักระ มีอะไรกันบ้างนะคะในแต่ละจักระและตัวแทนนะจะมีสีสันในการ แทนของแต่ละจักระ มาดูกันที่ จักระที่หนึ่งค่ะ เรียกว่าจักระรากนะคะ หรือว่ารูทจักระหรือมูลธาระจักระ ตำแหน่งอยู่ตรงฐานกระดูกสันหลังหรือตรงก้นกบของเรานะคะ ตัวแทนของสีสันที่ใช้ก็คือสีแดงค่ะ ธาตุก็คือธาตุดิน เกี่ยวข้องกับอะไรคะ เกี่ยวกับความมั่นคง ความปลอดภัย พื้นฐานการดำรงชีวิตการอยู่รอด และความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ค่ะ และในเรื่องของความเป็นจริง การเงิน บ้าน ครอบครัว ต่อมที่เกี่ยวข้องของจักระนี้ก็คือ ต่อมหมวกไตนะคะ ส่วนอวัยวะที่เกี่ยวข้องก็เช่น ขา เท้า กระดูกสันหลังส่วนล่าง ไต กระเพาะปัสสาวะ ระบบขับถ่าย เมื่อจักระนี้มีความสมดุลเราจะรู้สึกว่ารู้สึกมั่นคงค่ะ ปลอดภัย มีความมั่นใจในตนเอง มีพลัง สุขภาพแข็งแรง รู้สึกเชื่อมโยงกับโลกใบนี้ และมีความสามารถในการ หาเลี้ยงชีพนะ แต่เมื่อ จักระนี้ไม่สมดุล เราจะรู้สึกว่าทางกายเนี่ยจะปวดหลังส่วนล่างนะคะ และมีปัญหาเกี่ยวกับขาและเท้า ปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ และรู้สึกว่าท้องผูก และปัญหาเกี่ยวกับไตและ อ่อนเพลียเรื้อรังค่ะ ส่วนในทางด้านอารมณ์ก็คือ จะรู้สึกว่าวิตกกังวล กลัว รู้สึกไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย ขาดความมั่นใจและยึดติดกับวัตถุทางทางโลกนะคะ และมีความโลภอะค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่าทะยานอยากอย่างไม่สิ้นสุดและหงุดหงิดง่ายนั่นเอง จักระต่อมาค่ะ จักระที่สอง จักระกระเบนเหน็บนะคะ หรือสการโรจักระ ตำแหน่งนี้อยู่ใต้สะดือเล็กน้อยนะคะ หรือว่าตรงท้องน้อยอะค่ะ บริเวณกระดูกเชิงกราน ตัวแทนของสีสันก็คือสีส้ม ธาตุก็ธาตุน้ำนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดสร้างสรรค์ เรื่องเกี่ยวกับทางเพศนะ เพศสัมพันธ์ ความสุข ความสัมพันธ์ ความสนุกสนาน การไหลลื่น การเปลี่ยนแปลง ต่อมที่เกี่ยวข้องก็คือต่อมทางเพศนะคะ รังไข่ในผู้หญิงและอัณฑะในผู้ชายค่ะ ส่วนอวัยวะที่เกี่ยวข้องก็คือ อวัยวะสืบพันธุ์ กระเพาะปัสสาวะ ไต ลำไส้ใหญ่ ระบบไหลเวียนโลหิต เมื่อจักระนี้สมดุลเนี่ยเราจะมีความคิดสร้างสรรค์และมีความสุขกับชีวิต มีความสัมพันธ์ที่ดี แสดงอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม มีความกระตือรือร้นทางเพศที่สมดุลนะคะ และปรับตัวเท่ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดี เมื่อจักระนี้ไม่สมดุลคืออะไรคะ ร่างกายจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบสืบพันธุ์ค่ะ เช่นปัญหา ประจำเดือนนะคะ ปัญหาทางเพศ ปัญหาไต ปวดหลังส่วนล่าง ปัญหาของข้อต่อนะ ส่วนทางด้านอารมณ์และจิตใจเนี่ยจะมีอาการของอารมณ์แปรปรวนค่ะ ขาดความคิดสร้างสรรค์ เก็บกดอารมณ์ รู้สึกผิด รู้สึกไม่คู่ควร ติดยาเสพติด พฤติกรรมเสพติด และมีปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์ค่ะ จักระต่อมาคือจักระที่สามเนาะ จักระช่องท้องค่ะ Solar Plexus จักระ นะคะ หรือมณีปุระจักระ ตำแหน่งก็คือท้องส่วนบนค่ะ เหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อย บริเวณลิ้นปี่เนาะ ตัวแทนของสีก็คือสีเหลือง ธาตุก็ธาตุไฟค่ะ โซล่านะ ธาตุไฟ เกี่ยวข้องกับพลังส่วนตัว ความมั่นใจในตนเอง การควบคุม การนับถือตนเอง การตัดสินใจ เจตจำนง เป้าหมายในชีวิต การย่อยอาหาร ทั้งอาหารและอารมณ์นะคะ ส่วนต่อมที่เกี่ยวข้องก็ตับอ่อนค่ะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องก็คือ กระเพาะอาหาร ตับ ม้าม ถุงน้ำดี ลำไส้เล็ก และก็ระบบย่อยอาหารนะ เมื่อจักระนี้สมดุลเราจะมีความมั่นใจค่ะ มีอำนาจในตัวเอง มีแรงจูงใจ สามารถควบคุมชีวิตตนเองได้ มีความมุ่งมั่นและย่อยอาหารได้ดีค่ะ แต่เมื่อมันไม่สมดุลนะคะ ร่างกายเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารนะ เช่น แผลในกระเพาะ กรดไหลย้อน เบาหวาน ปัญหาตับ หรือว่าเหนื่อยล้าเรื้อรังนะคะ ส่วนทางด้านอารมณ์และจิตใจเนี่ยจะขาดความมั่นใจค่ะ รู้สึกไร้อำนาจ ขี้อาย ชอบควบคุมคนอื่น มีปัญหา ในเรื่องของความโกรธ ความกังวล และ หวาดกลัวว่าจะถูกตัดสินค่ะ มาสู่จักระต่อมาค่ะ จักระที่สี่ หรือจักระหัวใจ ฮาร์ทจักระ หรืออนาหตะจักระนะคะ ตำแหน่งอยู่ตรงกลางหน้าอกค่ะ บริเวณหัวใจของเรา ตัวแทนของสีสันก็คือสีเขียวหรือสีชมพูเนาะ ธาตุ ธาตุลมค่ะ เกี่ยวข้องกับความรักทั้งตนเองและผู้อื่น ความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัย ความสัมพันธ์ ความสุข ความสงบ การยอมรับ การเยียวยาค่ะ ต่อมที่เกี่ยวข้องก็คือต่อมไทมัส อวัยวะที่เกี่ยวข้อง หัวใจ ปอด ระบบไหลเวียนโลหิต หน้าอก แขน และมือค่ะ เมื่อต่อมนี้สมดุลนะคะ หรือจักระนี้สมดุลค่ะ เราจะเปิดใจรับความรักค่ะ มีความเห็นอกเห็นใจ ให้อภัยได้ง่าย รู้สึกเชื่อมโยงกับผู้อื่น มีความสุขและสงบค่ะ และมีความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อต่อมนี้ไม่สมดุลทางกายก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ความดันโลหิตสูงหรือว่าต่ำเกินไปนะคะ และมีปัญหาของปอด หอบหืด ปัญหาภูมิคุ้มกัน ส่วนทางด้านอารมณ์ก็คือ อารมณ์และจิตใจเนี่ยจะ จะรู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ ไม่ไว้วางใจผู้อื่น อิจฉา โกรธแค้น ไม่ให้อภัย กลัวการถูกปฏิเสธ มีปัญหาในความสัมพันธ์นั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะจักระที่ห้า จักระลำคอนะคะ หรือว่าทอจักระ ตำแหน่งคือลำคอค่ะ ตัวแทนของสีสันคือสีฟ้าหรือสีฟ้าครามเนาะ ธาตุก็คือ อีเทอร์ค่ะ นะคะ หรือ หรืออากาศนะคะ เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การแสดงออกทั้งคำพูดและความคิดสร้างสรรค์นะคะ และความจริงใจอ่ะ การฟัง การบอกความจริง การแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงค่ะ ต่อมที่เกี่ยวข้องก็คือต่อมไทรอยด์นะคะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับลำคอ คอหอย หลอดอาหาร ไทรอยด์ ช่องปาก ฟัน เหงือก เมื่อต่อมเนี้ยหรือจักระนี้สมดุลนะคะ เราจะสื่อสารได้อย่างชัดเจนและจริงใจอ่ะ กล้าแสดงออก และเป็นผู้ฟังที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์และพูดความจริงค่ะ เมื่อจักระนี้หรือจักระที่ห้าไม่สมดุลเนี่ย ร่างกายของเราจะ เกิดอาการเจ็บคอ เสียงแหบ ต่อมไทรอยด์มีปัญหา ปัญหาคอและไหล่ ปัญหาหู ปัญหาของเหงือกและฟันนะคะ ส่วนทางด้านอารมณ์และจิตใจเนี่ย จะชอบพูดโกหก ไม่กล้าแสดงออก พูดมากเกินไป ไม่ฟังผู้อื่น ขาดความคิดสร้างสรรค์ กลัวการแสดงออก ไม่มีความสามารถในการสื่อสารนั่นเองนะคะ มาสู่จักระต่อมาค่ะ จักระที่หก หรือ จักระตาที่สามนะ Third Eye จักระค่ะ อยู่ตำแหน่งระหว่างคิ้วนะ ตรงกลางหน้าผาก สีก็คือสีครามค่ะ ธาตุก็เป็นธาตุของแสงเนาะ เกี่ยวข้องกับญาณอย่างรู้ สัญชาตญาณ ปัญญา การรับรู้ จินตนาการ การมองเห็น อนาคตนะคะ ความเข้าใจตนเอง และก็ความตระหนักรู้ค่ะ ส่วนต่อมที่เกี่ยวข้องกับต่อมไพเนียลนะคะ หรือไพเนียลแกนนะคะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องก็คือ ตา สมองส่วนหน้า ระบบประสาท เมื่อสมดุลนะ สัญชาตญาณที่แข็งแกร่งเนี่ย จะมีญาณอย่างรู้นะคะ และมีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่ง มีจินตนาการที่ชัดเจน มีความสามารถในการมองเห็นภาพรวม เข้าใจตนเองและโลกได้ลึกซึ้ง แต่เมื่อต่อมนี้ หรือจักระนี้ไม่สมดุลนะคะ ร่างกายของเราจะมีอาการปวดหัว มีปัญหาเกี่ยวกับตานะคะ และฝันร้าย นอนไม่หลับ ทางด้านอารมณ์และจิตใจจะขาดสัญชาตญาณค่ะ จะยึดติดกับเหตุผลมากเกินไป กลัวความจริง หลงผิด มีภาพหลอน ความจำไม่ดี สับสน และปิดกั้นความคิดใหม่ๆนะคะ จักระต่อมาค่ะ จักระที่เจ็ด หรือจักระกระหม่อม หรือคราวจักระค่ะ ตำแหน่งจะอยู่ตรงยอดศีรษะหรือตรงกลางกระหม่อมของเรานะคะ เหนือศีรษะขึ้นไปเล็กน้อย สีสันก็คือสีม่วงขาวหรือทองนะคะ ส่วนธาตุก็เป็น ธาตุอากาศหรือว่าธาตุอันบริสุทธิ์ค่ะ เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ การเชื่อมโยงกับจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความตระหนักรู้สูงสุด ความเข้าใจ ความเป็นหนึ่งเดียว การตื่นรู้ และการเข้าถึงปัญญาญาณค่ะ ต่อมที่เกี่ยวข้องก็คือ ต่อมพิทูอิทารีค่ะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องก็คือสมองส่วนบนนะคะ ระบบประสาททั้งหมด เมื่อจักระที่เจ็ดเนี่ยสมดุลเราจะรู้สึกเชื่อมโยงกับทุกสิ่งค่ะ มีความสงบสุขจากภายใน มีความตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ เปิดรับปัญญาใหม่ๆ รู้สึกสมบูรณ์ค่ะ แต่เมื่อไม่สมดุล ร่างกายเราจะปวดหัวเรื้อรังเนาะ อ่อนเพลีย อาการทางระบบประสาทจะเกิดขึ้นเนาะ และมี ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์และจิตใจนะ เราจะรู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ ขาดจุดมุ่งหมายขาดจุดมุ่งหมาย ไม่เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยึดติดกับวัตถุ แล้วก็ซึมเศร้า รู้สึกหลงทาง ขาดแรงบันดาลใจค่ะ แรงบันดาลใจเนาะ ก็คือขาดไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มี inspiration เนาะ อะไรประมาณนี้ค่ะ นอกจากเจ็ดจักระหลักที่พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ก็ยังมีจักระอื่นๆนะคะ ที่เป็นจักระรองเนี่ย ที่ อ่า อยากจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ ก็จะปรากฏในเรื่องของความเชื่อและหลักปฏิบัติของบางแขนงนะคะ แต่ความสำคัญและการให้ความสนใจจะแตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับแนวทางหรือปรัชญาเฉพาะ นั้นๆนะคะ จักระรองเหล่านี้มักไม่ได้อยู่ในแนวของไขสันหลังเหมือนเจ็ดจักระหลัก แต่ จะกระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายและมีบทบาทเฉพาะเจาะจงนะคะ ทีนี้จักระสำคัญที่คนรู้จักก็คืออ่ะจักระมือค่ะ จักระมือหรือพรามจักระ ตำแหน่งจะอยู่ตรง กลางฝ่ามือนะคะ ทั้งสองข้าง บทบาทคือมีความสำคัญอย่างมากค่ะในการบำบัดด้วยพลังงานเช่น เรกิ การส่งและการรับพลังงาน การรับรู้นะ การรับรู้นะคะ ถึงออร่า และการสัมผัสถึงพลังงานค่ะ ความสำคัญก็คือนักบำบัดจะใช้จักระนี้ในการส่งพลังงานเยียวยา ไปยังผู้อื่นค่ะ ส่วนคนที่ฝึกฝนจะสามารถใช้จักระฝ่ามือเพื่อรับรู้พลังงาน รอบตัวได้นะคะ จักระต่อมาค่ะ จักระฝ่าเท้าค่ะ หรือฟุตจักระเนาะ ตำแหน่งอยู่กลางฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะ บทบาทก็ ช่วยเชื่อมโยงเรากับพลังงานของโลกค่ะ ช่วยในการปล่อยพลังงานเชิงลบออกจากร่างกายและ ช่วยในการรับพลังงานจากโลกนั่นเองนะ เวลาที่เราออกไปกาวดิ้งนะคะ ความสำคัญคือการเปิดใช้จักระฝ่าเท้าเนี่ยช่วยให้เรารู้สึกว่ามั่นคง นะคะ และมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นคล้ายกับจักระรากนั่นเองนะคะ จักระต่อมาค่ะ จักระเอเทริกจักระหรือ High Heart จักระ ตำแหน่งอยู่เหนือจักระหัวใจเล็กน้อยนะคะ อยู่ระหว่างลำจักระคอและหัวใจค่ะ บทบาทบางครั้งเรียกว่า High Heart จักระ เป็นศูนย์กลางของความเห็นอกเห็นใจที่สูงขึ้น ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข การให้อภัยที่ลึกซึ้ง และการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณค่ะ ความสำคัญก็คือช่วยให้เราในก้าวข้ามความรักในระดับบุคคลไปสู่ความรักที่กว้างใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ต่อมาค่ะจักระดาวโลกหรือ Earth Star จักระนะ ตำแหน่งอยู่ใต้ฝ่าเท้าประมาณ สิบสองถึงสิบแปด นิ้วนะคะ อยู่นอกร่างกายนะคะจักระนี้ บทบาทเป็นเหมือนจุดยึดเราเข้ากับแกนกลางของโลกค่ะ ช่วยในการปรับสมดุลและเชื่อมโยงกับพลังงานโลกอย่างลึกซึ้งค่ะ ความสำคัญคือ ช่วยในการเปิดใช้งานจักระเนี่ยช่วยให้เรารู้สึกมั่นคงและมีความเป็นปึกแผ่นอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนจักระดาววิญญาณหรือว่า Soul Star จักระนะคะ ตำแหน่งจะอยู่เหนือจักระกลางกระหม่อมประมาณ หกถึงสิบสอง นิ้วนะ อยู่นอกร่างกายเช่นเดียวกันนะคะ ก็หรือว่าจักระที่แปดนั่นแหละจักระเนี่ยจะเรียกจักระที่แปดก็ได้ บทบาทนะคะ เป็นจุดเชื่อมโยงเรากับจิตวิญญาณที่สูงขึ้นค่ะ ปัญญาของจักรวาลและมิติทางจิตวิญญาณนะ ความสำคัญก็คือถือเป็นประตูสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งค่ะ และการเข้าถึงข้อมูลจากอาณาจักรที่สูงกว่านั่นเองนะคะ ก็จะมีจักระที่บีอยากจะมาเจาะลึกเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ จักระเอเทริกอะค่ะ เอเทริกจักระ จักระนี้ค่ะ เป็นหนึ่งในจักระที่ น่าสนใจและสำคัญนะคะ ในเรื่องของเส้นทางการตื่นรู้นะคะ บางครั้งถูกเรียกว่าจักระหัวใจที่ขั้นสูงหรือ High Heart จักระหรือ ไทมัสนะ ไทมัสจักระ จักระเอเทริกเนี่ย ตำแหน่งก็คือไม่ได้อยู่ในแนวไขสันหลังเหมือนกับเจ็ดจักระหลัก แต่จะอยู่เหนือจักระหัวใจนะคะ ตามที่ได้กล่าวไปแล้วเนาะ ขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ อยู่บริเวณกลางหน้าอกหรือหัวเหนือหัวใจ จริงๆ แต่ยังอยู่ต่ำกว่าจักระลำคอเล็กน้อย มักจะเชื่อมโยงกับตำแหน่งของต่อมไทมัส ซึ่งเป็นต่อมสำคัญในระบบภูมิคุ้มกันนะคะ สีเกี่ยวข้องกับสีเขียวอมฟ้าค่ะ สีเขียวอ่อน สีชมพูอมขาว หรือบางครั้งเป็นสีทองขาว แสดงถึงพลังงานที่บริสุทธิ์และละเอียดอ่อนค่ะ บทบาทและความสำคัญนะคะ ทำไมบีถึงอยากจะเน้นลงลึกของ จักระนี้ก็คือเป็นส่วนรวมของความรักที่สูงขึ้นนะคะ เพราะเป็นหัวใจนะ เส้นทางของการตื่นรู้ หากจักระหัวใจหรือจักระหลักอะอนาหตะ ตรงนี้ค่ะ เป็นเรื่องของความรักในระดับบุคคล การเห็นอกเห็นใจและความสัมพันธ์ จักระ เอเทริกเนี่ยจะยกระดับไปสู่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขหรือไร้เงื่อนไขอ่ะ หรือ unconditional love อะค่ะ ความรักที่บริสุทธิ์ปราศจากความคาดหวังหรือการยึดติดใดๆนั่นเองเนาะ การให้อภัยและการเยียวยาค่ะ เป็นศูนย์กลางของการให้อภัย ทั้งตนเองและผู้อื่นในระดับลึกซึ้งนะคะ ช่วยปลดปล่อยความเจ็บปวดนะในอดีต ความขุ่นเคืองและความโกรธแค้นค่ะ นำไปสู่การเยียวยาทางอารมณ์และจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ความเห็นอกเห็นใจและการรับใช้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ช่วยส่งเสริมความรู้สึกให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริง การเสียสละเพื่อส่วนรวม และความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนนั่นเองนะคะ ถ้าตอบนี้สมดุลเนาะ และช่วยในการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณนะ ช่วยให้เราเนี่ยเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่สูงขึ้น เข้าถึงความจริงสากล และตระหนักรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวของสรรพสิ่งค่ะ หรือ oneness นั่นเองเนาะ และในเรื่องของการเติบโตของจิตวิญญาณเนี่ยว่า เราเปิดใช้นะคะ เปิดใช้งานจักระเนี่ยช่วยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของอัตตาค่ะ และ พัฒนาไปสู่ความตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณที่กว้างขึ้นนะคะ ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะ เนื่องจาก ต่อมจักระนี้นะคะเชื่อมโยงกับต่อมไทมัสใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยจึงเชื่อว่าการเปิดใช้งานจักระ เอทิลิกสามารถส่งเสริมสุขภาพของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ดีขึ้นด้วย เมื่อจักระนี้สมดุลจะรู้สึกถึง ความรักที่ไร้ขีดจำกัดค่ะและความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น สามารถให้อภัยได้อย่างง่ายดายไม่ยึดติดกับความขุ่นเคืองมีแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือผู้อื่นและทำสิ่งดีๆเพื่อส่วนรวมเนาะ เราจะรู้สึกสงบสุขจากภายในหรือ the peace of mind เนาะ และเชื่อมโยงกับมิติทางจิตวิญญาณสุขภาพร่างกายโดยรวมจะดีขึ้นโดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันค่ะแต่เมื่อไม่สมดุล ร่างกายของเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับกับต่อมไทมัสนี่แหละค่ะ และปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่องภูมิแพ้เจ็บป่วยบ่อย ทางด้านอารมณ์และจิตใจจะ ยึดติดกับความแค้นไม่สามารถให้อภัยได้ รู้สึกผิดอย่างรุนแรงหรือตัดสินตนเองและผู้อื่น ขาดความเห็นอกเห็นใจหรือมีความรู้สึกที่แข็งกระด้างค่ะ กลัวการเปิดใจให้ความรักนะหรือกลัวการถูกทำร้ายซ้ำๆหรือรู้สึกถูก ตัดขาดจากผู้อื่นค่ะหรือจากจิตวิญญาณนั่นเอง และทีนี้วิธีการที่จะปรับสมดุลนะปรับสมดุล จักระเอทิริก ก็ทำได้โดยการ การทำสมาธินะคะมุ่งเน้นไปที่การหายใจเข้าออกบริเวณกลางหน้าอกพร้อมจินตนาการถึงแสงสีเขียวอมฟ้าหรือสีชมพูขาวส่องสว่างบริเวณนั้น และ ฝึกการให้อภัยค่ะฝึกการให้อภัยตนเองนะคะและผู้อื่นอย่างจริงจังนะอาจเริ่มต้นจากการเขียนจดหมายให้อภัยค่ะ โดยที่ไม่ต้องส่งจริงนะเหมือนเขียนบรรยายลงไปประมาณนี้หรือการฝึกเมตตาภาวนาค่ะแผ่เมตตาให้กับตนเองผู้อื่นและสรรพสัตว์ และการกระทำที่แสดงถึงความรักและการบริการคืออะไรคะการเป็นอาสาสมัครค่ะการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะหรือการใช้คริสตัลเช่น green aventurine นะคะ หรือกุหลาบ rose quartz นะคะกุหลาบควอตซ์นะคุณไซส์นะคะ วางไว้บริเวณจักระนะ ก็จะมีอะไร green aventurine rose quartz คุนไซส์เนี่ยเอามาใช้ลองหาดูกันนะคะและฝึกการทำงานของต่อมไทมัสคือการเคาะที่ต่อมนะเคาะตรงบริเวณตรงนั้นนะตรงที่เป็นจุดของต่อมไทมัสนะเคาะเบาๆค่ะบริเวณกระดูกอกนะคะโดยใช้นิ้วเคาะเบาๆพร้อมหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ เชื่อกันว่าจะช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมและจักระได้ดีค่ะ จักระเอเทริกเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่สำคัญนะคะสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ และช่วยให้เราเนี่ยก้าวข้ามความเจ็บปวดทางอารมณ์ในอดีตได้ดีค่ะ ก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ ความรักไร้เงื่อนไขเนาะตอนนี้ก็สำคัญนะคะถ้าสามารถปรับสมดุลได้นะคะถ้ารู้สึกว่าไม่สมดุลเนาะ เราก็จะก้าวข้ามผ่านพ้นของคำว่ารักไร้เงื่อนไขและเข้าใจคำว่า oneness อย่างแท้จริงแล้วก็แผ่จะกระจายออกไปสู่ผู้คนรอบข้างได้นั่นเองเนาะ ว่าบทความในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ลองเอาไปฝึกปฏิบัติกันดูนะคะ เห็นผลเช่นไรก็มาแชร์มาแบ่งปันกันได้เนาะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ